เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ บ้านหนึ่งชั้น พร้อมอยู่มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีห้องโถงห้องครัวครับ มีโรงจอดรถให้พร้อมเลย พร้อมอยู่ตัวบ้านสภาพดี สวยเหมือนใหม่ พื้นที่ สองร้อย ตารางวาครับ แปลงนี้บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ในวิวเขาสวยๆครับ ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวก พื้นที่ยังมีเหลือๆครับเอาไว้จัดสรรประโยชน์ได้เยอะครับ ปลูกผักปลูกผลไม้ทาน จากสวนหย่อมสร้างเพิ่มได้อีกครับ ตัวบ้านต่อเติมให้เรียบร้อยระเบียงด้านหน้าบ้านไว้นั่งเล่นทำกิจกรรมต่างๆ ภายในครับห้องโถงใหญ่กว้างสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ หน้าต่างเหล็กดัดมุ้งลวดครบๆท่านใดสนใจดูสถานที่จริงกันได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยๆราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องครัวครับใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียว ห้องนอนใหญ่เช่นกันนะครับ ห้องนอนแบบใหญ่ๆเลย มีสองห้อง พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านท่ามะปรางครับ แก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านขอรู้เพิ่มสายตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้นครับ คุ้มๆ สวยๆ ถูกๆ ราคาไม่แพง สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ด้านหลังห้องครัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สวยสะอาดมากๆ มีครัวไทยครัวนอกครับ ต่อเติมมาให้ทำครัวข้างนอก ได้ไม่เสียงดังเข้าไปในบ้าน กลิ่นได้ไม่โชยเข้าไปเหม็นในบ้านครับ พื้นที่ว่างๆ วิวภูเขาสวยๆ บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น ไม่แออัด เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อน เงียบสงบไม่วุ่นวายครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ